สวยฉ่ำมาก เฟิร์นเปลี่ยนชื่อเก๋เจสสิก้าหนุ่มเกาหลีจีบตรึมฝากไข่ตามใจพ่อรงพร้อมลุยทำลูกแฝด อัปเดตข่าวคราวสาวสวยอารมณ์ดีเฟิร์น พัสกรทายาทตลกดังจาตุรงค์มกจกสวยวันสวยคืนแถมเป็นติ่งเกาหลีตัวแม่ ล่าสุดขอเปลี่ยนชื่ออินเตอร์ใหม่สุดไฉไลจากเฟิร์นเป็นเจสสิก้าบินตรงเกาหลีก็แค่ปากซอยหนุ่มกิมจิตามจีบตรึมงานนี้เปิดใจกลางต้นหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาเมามอยเรื่องความรักพร้อมใบสั่งจากพ่อรงที่ยื่นคำขาดพร้อมเปย์เงินให้ลูกสาวไปฝากไข่เพราะอยากอุ้มหลานเหลือเกินด้านสาวสายฮาเจสสิก้าขอเคลียร์แบบเต็มๆล่าสุดเห็นมีชื่อใหม่ที่ใครๆก็เรียกว่าเจสสิก้า คือเมื่อช่วง2 ปีที่แล้วหนูไปเกาหลีบ่อยมากหนึ่งในนั้นเพราะเราเป็นติ่งเกาหลีด้วยหนูไม่เคยโดนกักตัวเลย มีอยู่ช่วงหนึ่งหนูไปแบบ3 เดือนติดคิดว่าเกาหลีอยู่แค่ปากซอยจนเงินในบัญชีร่อยหรอไปเรื่อยๆคือเจสสิก้ามาจากที่ว่าหนูชื่อเฟิร์นคนเกาหลีเขาไม่มีอักษรฟอฟันเขาเรียกชื่อเราไม่ได้ มันเรียกยากก็เลยใช้ชื่อเจสสิก้าเวลาไปเกาหลีทุกคนจะรู้จักเราในชื่อนี้ในนามเจสสิก้า ติดใจอะไรในเกาหลีถึงบินไปบ่อยๆคือถ้าเป็นซีรีส์กับหนังจะไปทางแม่คุณแม่หนูคือสายนั้น ส่วนหนูจะชอบแบบไอดอลจะเป็นเจน2หนูชอบ JB ก็7ชอบแบบอยากกรี๊ดเป็นพิเศษหนูชอบด้วยความที่เป็น JB ทั้งหมด จะให้อธิบายยังไงหนูก็อธิบายไม่ได้ เห็นว่ามีหนุ่มเกาหลีเข้ามาจีบเยอะมาก คือมันเคยมีเขาก็ดี เขาก็น่ารักแต่ด้วยความที่มันห่างกัน แต่มันไม่ได้ไปต่อเพราะว่าเขาต้องอยู่ประเทศเขา เราต้องอยู่ประเทศของเราเลยจบกันไป ถามถึงเรื่องวางแผนฝากไข่มีข่าวว่าพ่อจาตุรงค์พร้อมออกเงินให้ณวันนี้ยังแต่วางแผนอยู่ในกระบวนการไว้ว่าปีนี้แน่นอน พ่อให้เงินสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ เพราะว่าเขาอยากมีหลาน คือถ้าไปไหนเขาจะบอกว่าเขาจะออกให้แต่เขาขอมีส่วนร่วมในลูกของเราครึ่งหนึ่ง แต่หนูจะบอกว่าหนูจะไม่รับในส่วนตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปเดี๋ยวเขาจะมาวุ่นวาย ยังไงหนูก็เอาไปให้เขากอดเอาให้เขาหอมให้เขาเลี้ยงอยู่แล้ว คือเขาอยากมีส่วนร่วมถึงขั้นวางแผนโรงเรียนอะไรไว้ให้หมดแล้ว หนูก็เลยคิดว่าความคิดของเขากับความคิดของหนูที่อยู่ในช่วงวัยที่ไม่เหมือนกัน ปัจจุบันนี้มันอาจจะเรียนวิชาการมากๆไม่ได้แล้ว แต่หนูคิดว่าจะทำแฝดที่เดียวเลยไหนๆก็จะมีแล้วรอหน่อยแต่ว่าคุ้มค่า